หลังจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมมาแล้วนะ ก็จะเริ่มใช้ระบบ ตัดคะแนนนะครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ คนที่จะขับรถยนต์หรือขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ ทุกคนต้องมีใบขับขี่จะมีคะแนน สิบสอง คะแนน นี่ ถือว่าเป็นคะแนนที่ต้องปกป้องไว้นะครับท่านผู้ชม เพราะ ทุกคนที่มี สิบสอง คะแนนเนี่ยจะถูกตัดคะแนนหากทำผิดกฎจราจร ยี่สิบ ฐานความผิด จะถูกตัดตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สี่ คะแนน ตามความรุนแรง ผิดมากโดน สี่ ผิดน้อยโดน หนึ่ง ก็จะถูกตัดไปเรื่อยๆนี่แหละ จากคะแนนเต็ม สิบสอง และถ้าเกิดถูกตัดเหลือศูนย์เมื่อไหร่ ก็จะถูกพักใบขับขี่ เก้าสิบ วัน ถ้าถูกพักใบขับขี่อยู่เนี่ย แล้วฝ่าฝืนไปขับรถไปขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยท่านผู้ชมครับ ตำรวจไปเจอเนี่ย จะจำคุก สาม เดือนและปรับอีก หนึ่งหมื่น บาท มาดูครับ แต่ละฐานความผิดใน ยี่สิบ ฐานความผิดนะ ความผิดที่จะถูกตัด หนึ่ง คะแนนเนี่ยมี สิบ ฐานความผิด คือโทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่สวมหมวกกันน็อกก็โดน หนึ่ง คะแนน ไม่คาดเข็มขัดโดนอีก หนึ่ง คะแนน ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดโดน หนึ่ง คะแนน ขับรถบนทางเท้าโดน หนึ่ง คะแนน ไม่หยุดรถทางม้าลาย คนกำลังจะเดินข้ามทางม้าลาย ไม่หยุดโดนครับ ไม่หลบให้รถฉุกเฉิน ที่เขากำลังต้องนำผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ขับรถโดยประมาท ขับรถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ติดป้ายภาษี โดนตัด หนึ่ง คะแนน ดูกันต่อครับท่านผู้ชม คราวนี้ สอง คะแนน นะครับ สาม ฐานความผิด ขับรถฝ่าไฟแดง ขับขี่รถย้อนสอน และขับรถขณะถูกพักใช้ใบขับขี่ ถูกตัด สาม คะแนน ขับรถขณะหย่อนความสามารถ อันนี้เป็นความสามารถด้านการนะครับ คลองรถนะ ขับรถ ขับรถผิดวิสัย คือรถเนี่ยเขาให้ขับดีๆ แต่ไปผาดโผนไง มอเตอร์ไซค์นี่เขานั่งดีๆ ไปยืนบ้าง ปล่อยมือบ้าง ยกล้อบ้างนี่ และชอบโชว์ในโลกออนไลน์ โดนนะครับ ชนแล้วหนี สาม คะแนน ต่อมาครับ คันนี้หนักสุดเลย นะครับ สี่ฐานความผิดนี้ถูกตัด สี่ คะแนน เมาแล้วขับนะครับ นี่ ขับรถขณะเสพยาเสพติด เพราะฉะนั้นถ้าขับรถไปเสพยาด้วย เมาด้วย ขับรถเร็วด้วย เรียบร้อยหมดพอดี แข่งรถโดยไม่ได้รับอนุญาต และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น นอกเหนือจากตัดคะแนนเนี่ย ก็จะมีใบสั่งด้วย และคนที่ได้รับใบสั่งไปแล้ว ถูกตัดคะแนนไปแล้วนะ โดนใบสั่งแล้วนะ ถ้ายังค้างชำระใบสั่งไม่ยอมไปจ่ายอีก ถูกตัดคะแนนอีก ถ้ามีใบสั่งหนึ่งใบที่ค้างแล้วโดนหนึ่งคะแนนส่วนการชำระค่าปรับนะครับชำระผ่านแอปเป๋าตังได้ครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วเวลาถูกตัดคะแนนน่ะจะขอคืนคะแนนอย่างไรดีนี่นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถูกตัดคะแนนไปแล้วครบหนึ่งปีคะแนนจะคืนมาอัตโนมัติเลยโอ้โหนะครับเลือกวิธีการไปอบรมที่กรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งที่มีอยู่ทั่วประเทศไปอบรม นะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับว่า ถ้าไปอบรมเนี่ยคือต้องเหลือน้อยกว่าหกคะแนน ไปอบรมได้ปีละสองครั้ง จากที่มีอยู่สองคะแนนนะถ้าถูกตัดตัดตัดไปแล้วเหลือห้าคะแนนแล้วโอ้โหเดี๋ยวโดนอีกจะเหลือศูนย์จะถูกพักใบขับขี่ไปอบรมซะ จะได้คะแนนคืนมาแต่ทำได้ไม่เกินปีละสองครั้งเท่านั้นนะนี่โดยถ้าไปครั้งแรกคะแนนจะคืนไม่เกินสิบสองคะแนนอันนี้ก็แน่นอนเพราะมีสิบสองคะแนนนะครับถ้าเป็นครั้งที่สองคะแนนจะไม่เกินหกคะแนนนี่ถูกนะครับตัดคะแนนเหลือศูนย์จนต้องพักใบอนุญาตเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากจะได้คะแนนคืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปอบรม ที่กรมการขนส่งทางบกนี่แหละ อบรมแล้วผ่าน ก็จะให้คืนมาเลยสิบสองแต้มโอ้โหเต็มเปรี้ยนะครับแต่ถ้าอบรมไม่ผ่าน ให้แค่แปดคะแนนเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นถ้าครบปีแล้วไม่ถูกตัดคะแนนเลยนะครับ อีกสี่คะแนนที่เหลือก็จะได้คืนมาด้วย ใครที่สงสัยเอ๊ะตอนนี้เรามีกี่คะแนนแล้วไปตรวจสอบที่แอปนี้ได้เลยครับ ดี พี เอส ซี ขับดีนี่แหละนะครับลองโหลดมาเมื่อกี้ผมลองโหลดมาดูแล้วนะครับก็กรอกข้อมูลชื่อวันเดือนปีนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมล ก็ไปเช็คได้